แสดงว่า หรือว่ารถ FC แสดง
สาม สอง หนึ่ง มา มา มา
เอ้า เอ้า
สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้โห แม่บุญถินนี่เอง
มาแล้วนะคะ
แบกบุญมาเหรอคะ
แบกบุญมาค่ะ
แบกบุญมา
อิ่มสุขมากๆ เลยนะคะ ไปที่วัดป่าหนองแข้นะคะ โอ้
ไกลไหม
ได้บุญเยอะเลยนะ
เพราะ
โรงทานเยอะ
โรงทานเยอะ
โอ้ โรงทาน
เหรอ
หาบมาเต็มรถเลย
อ๋อ
เพราะว่ามีเยอะนะคะโรงทาน
อ๋อ
ซื้อกล้วย
อ๋อ นี่นะคะ มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ แบกบุญมา
ไกลไหมวัดป่าหนองแข้ไกล
ไม่ไกล ไม่ไกล เลยจากโคกศรีสุพรรณไปอีก ประมาณ 3 โลนี่แหละ
อ๋อ
เลยอำเภอไป 3 โลเป็นวัดป่าเหรอแม่
เลยอำเภอ
เป็นวัดป่าค่ะ เป็นวัดป่า แต่ว่าน่าอยู่มากเลย
แต่ว่า
สาธุมาก
น่าจะไปปฏิบัติ
แต่ว่าเจริญใช่ไหม
เจริญมากเลยนะคะ แล้วก็ได้เงินเยอะด้วยนะวัดนี้
ได้เท่าไหร่
โอ้ย ได้ตั้ง 300,000 จดไว้อยู่ จดไว้อยู่ จะดูไหมล่ะ
300,000 กว่า
เอามา มา มา เผื่อ FC อยากรู้
สายใครไหม
เดี๋ยว FC ถาม เดี๋ยว FC ถาม
เยอะมาก
โอ้ มีหน้าเราถึงได้เยอะเนาะ
แต่ของลุงก็ยังได้เยอะ
ค่ะ
อ๋อ มันเขามีสายหลายสายอย่างนี้บ่
หลายสาย
อ๋อ
300,000 ขึ้น โอ้โห แม่ถินหนักบุญมาเลย หนัก เจ้าหอบมาจักแสน
หอบมาหลายแสน
บ่แม่นแสนสาหัสนะ
แม่นแสนสาหัสเด้อ
ป้าเจ้า เมื่อเช้าแม่บุญถินไปกับพี่สมร
จ้า
กลับมาล่ะ
อ๋อ ไปรถพี่สมร
400,000
โอ้
มาแล้ว มาดูหน่อย
9,862 บาท 95 สตางค์
ไหนดูซิ ดูซิ
หันมา หันมา หันมา
ได้เงิน 400,000
โอ้โห นี่นะคะ สายของทนายสมเกียรตินะคะ
ค่ะ
วัดป่า
409
สายของลุงพล
เอ้ย สี่ไหนอะ สี่ไหน ตัวเลขไหน 409 นี่เหรอ
ก็เขียนไป นี่แหละที่รวม
409
นี่ของไทบ้าน
อ๋อ 409862.95
นี่นะคะ รวมทั้งหมด
รวมทั้งหมด
มากับพี่สมรใช่ไหม
มากับพี่สมรสองคน
ไปสองคนมา
ไปสองคน มาสองคน
โอ้ ได้บุญเยอะมาก
เพราะว่า โอ้ย พี่สมรว่าเสืออยู่ ว่าปักหมุดให้อะไร ไม่รู้เลย ไม่พูดไม่จา แล้วก็ไม่
โทรศัพท์ยายสมรเสียแล้ว ให้แกเอาทิ้ง
แล้วไปถูกยังไง
เพราะแม่ถิ่นก็พาไป แล้วก็ลงไปถามเขา เพราะว่าถึงบ้านโคกแล้วแม่ถิ่นไม่รู้ว่าวัดอยู่ที่ไหน
พี่สมร
บ้านโคกเรารู้ เพราะว่าเราเคยไป
พี่สมรกะจะไปคนเดียว แม่ถิ่นก็ตกรถก็เลยได้ไปด้วยกัน
ก็เลยได้ไปนะคะ เลยอิ่มบุญ
แม่ถิ่นว่าจะไปกับเสือ แต่ว่าเสือไม่ได้ไปเนาะ เสือเนาะ
ครับ
เสือไม่ได้ไป เขาก็
เจ็บขา เจ็บขาก็เลยไม่ได้ไป
โอเคค่ะ รับบุญค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
โอ้ย ไปแล้วก็ได้บุญทุกคนนะ ใครไม่ได้ไปก็ได้เป็นบุญเป็นกุศลหมดเลยนะ
ไอ้คนเยอะไหมที่เขาไปทอดกฐินเนี่ย
เยอะมากเลย ชาวบ้านก็โอ้ยให้การต้อนรับเป็นอย่างดี โรงทานนี่หลั่งไหลมา
โรงทานเยอะมาก
เยอะมากเลย
แล้วแม่ถิ่นได้อะไรมาฝากบ้าง
โอ้ย อยู่ในรถเขาแม่มาต่อย
อ๋อ อยู่ในรถ
ไม่รู้ว่าเขามาถึงหรือยัง
พรุ่งนี้ไปอีกไหม
พรุ่งนี้ก็ไป เพราะว่าบ้านใกล้ๆ เนาะ พรุ่งนี้วัดป่า
ตกรถก็ไม่กลัวใช่ไหมวันพรุ่งนี้
ไม่กลัว ถ้าตกรถก็ขี่
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้
บ้านป่าไม้พัฒนาเราก็รู้
นัดกันแล้ว นัดกันแล้ว
ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณแม่บุญถินค่ะ
ได้กี่นาที
เกือบจะเซไปแต่ก็เซมา
จ้า ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ
เซบุญอิ่มบุญ
แต่ว่ายายสมร โอ้ย ว่าจะหลับแล้ว บอกว่าเหนื่อยมากเลยยายสมร
ยายสมรไปพักผ่อนแล้วเหรอคะ
ไปแล้ว พักผ่อนแล้ว ถามหาเสืออยู่ว่าไลฟ์สดอยู่ตรงไหน เจ้าเจ้าอยู่
คลิปนี้ขอจบคลิปลง
มาเป็นคนแรกนะคะ ไปเป็นคนสุดท้าย
เออ ไปเป็นคนสุดท้าย กลับมาเป็นคนแรก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
เครื่องร้อนมากเลย
ไปเป็นคนแรก ค่อยไปเป็นคนสุดท้าย มาเป็นคนแรก
ค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
คลิปนี้นะ เสือพามาแค่นี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
เอาลืมปิดคลิป